แน่ ตัวอะไรกันนี่ ตัวดำปีเลย โอ้โหเดินมาอย่างไวไว บางคนบอกเสืออะไรหน้าเหมือนหมีเลย เอ๊ะจะเป็นหมีอะไรกันเนาะเจ้าสองตัวนี้ ไม่ใช่หมีโคอาล่าไม่ใช่หมีแพนด้านะเขามีชื่อเรียกว่าหมีขอค่ะแล้วก็มีอีกหลายชื่อ ตัวแรกหมีขอเพศผู้ชื่อเล่นชื่อว่าพี่โตโน่ ด้านหลังค่ะหมีขอเพศเมียชื่อเล่นคือหน้ากลมๆจมูกกลมๆหูกลมๆเหมือนน้องหมี แต่เจ้าสองตัวนี้ก็ไม่ใช่สัตว์ตระกูลหมีนะคะอย่าเข้าใจผิดเขาเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันกับพวกชะมดหรือว่าอีเหล็มค่ะ แล้วก็จะมีขนาดใหญ่ที่สุดใน35ตระกูลด้วย หากินเวลาแค่หยาติดพุงพี่ ไม่ถึงจริงๆพี่เอ้ย ก้อนหนูหน่อยนี่แหละค่ะคือที่มาของหมีขอเพราะว่าหน้าของเขาเหมือนน้องหมีเห็นไหมคะแล้วสบายสบายอะตัวนึงหนักประมาณ 15-35 กิโลกรัมแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีกลิ่นกายหอมเฉพาะตัวด้วยนะคะ บริเวณโคนหางค่ะจะมีต่อมน้ำมันนะคะให้หอมคล้ายกับแป้งเตยเขาก็บอกเมย์หรือป๊อปคอร์นเตือนเลย ทำยังไงดีสวัสดีอย่างพี่เป็นไหมอ่ะ one two three โอ้ยติดพุงพี่อีกทีสวัสดีค่ะ